Blast from the past, pulled out of a Doral lake by a tow truck, suspended in the air. According to police, this vintage car is believed to be one of many submerged in this body of water.
รถที่ถูกขโมยและถูกทิ้งร้างถูกกู้ขึ้นมาจากทะเลสาบโดรัล ตำรวจไมอามี่เดดและนักประดาน้ำหน่วยค้นหาน้ำขุ่นของไมอามี่ได้ค้นหาทะเลสาบโดรัลทิวสเดย์ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่ามีรถยนต์จมมากถึง 30 คันอยู่ด้านล่าง ยานพาหนะส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นเก่ามากทำให้เราเชื่อว่ายานพาหนะเหล่านี้ถูกทิ้งในทะเลสาบ ซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่เร็วกว่าการเอาไปเก็บในโกดังเสียด้วยซ้ำ หลังเวลา 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ซากได้นำรถคันแรกขึ้นจากน้ำในบริเวณถนน NW 90 และ 13 Terrace ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสตูดิโอของ CBS News Miami สักเท่าไหร่นัก ตำรวจดอรัลกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่าพวกเขาได้รับการแจ้งเตือนให้ไปเอารถ หลังจากทีมดำน้ำอาสาสมัคร United Search Corps ดำเนินการค้นหาทะเลสาบเหนือพื้นน้ำได้แจ้งมา เราได้รับแจ้งว่าบริษัทค้นหาเอกชนแห่งหนึ่ง อาจจะพบยานพาหนะที่จมอยู่หลายคันในบริเวณ 9064 New West Terrace แม้ว่าเราจะไม่สามารถยืนยันได้ในขณะนี้ แต่เราจะยังคงรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ ตำรวจดอรัลกล่าวในแถลงการณ์ เห็นได้ชัดว่าเราไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสวนหลังบ้านของเรา และเราหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ดูเหมือนว่าพื้นที่นี้เป็นจุดร้อน เมื่อไม่มีการพัฒนาที่ซึ่งรถยนต์ถูกขับลงไปในทะเลสาบ แต่เมื่อรถแต่ละคันถูกดึงขึ้นจากน้ำ การตรวจสอบอย่างละเอียดจะเสร็จสิ้น และพวกเขาจะรันหมายเลขไปที่ตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่ามีความแน่นแฟ้นกับคดีที่อาจจะถูกปิดมานานหลายปี ขณะนี้กระบวนการค้นหาและกู้คืนอยู่ในมือของตำรวจไมอามี่เดดซึ่งรับข่าวเกี่ยวกับยานพาหนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกัน เราได้รับข้อมูลจากพลเมืองคนหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ เห็นได้ชัดว่าเขากำลังดำน้ำที่นี่ เขาดูเหมือนจะสังเกตเห็นยานพาหนะหลายสิบคันที่ถูกทิ้งไว้ในทะเลสาบแห่งนี้ เมื่อเราได้รับข้อมูลนี้ หน่วยประดาน้ำของเราก็ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในทันทีที่กรมตำรวจและหน่วยกู้ภัยไมอามี่เดดเพื่อให้สามารถกู้คืนยานพาหนะได้ทั้งหมด ซาบาเรตากล่าว เขากล่าวว่ารถคันแรกที่ถูกดึงขึ้นมาจากน้ำนั่นก็คือนิสสันอัลติมาปี 2002 และได้รับการยืนยันว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมา สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประเภทของยานพาหนะที่เราพบ ซึ่งได้ถูกทิ้งในทะเลสาบแห่งนี้ ยานพาหนะที่ถูกทิ้งอาจจะถูกกำจัด หรือเป็นยานพาหนะที่ถูกขโมย แล้วก็เอามาทิ้งอีกทีหนึ่งเขากล่าวว่านักสืบคดีฆาตกรรมกำลังยืนยันในกรณีที่รถถูกดึงขึ้นมาจากน้ำอาจจะเชื่อมโยงกับการสืบสวนการตาย และเสริมว่าพวกเขาไม่มีข้อมูลที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าคดีเหล่านี้จะยกระดับไปสู่ระดับนั้น ตอนนี้ตำรวจจะใช้หมายเลขวินจากรถแต่ละคันเป็นจุดเริ่มต้นในการสืบสวน สตาร์คาแพลนทนายความได้กล่าวว่า ตอนนี้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจะกลับไปเรียกใช้หมายเลขวินเหล่านั้น และอาจจะเป็นเรื่องน่าสนใจมากที่เห็นได้ว่าอาชญากรรมที่ยังไม่ได้แก้ไขอาจจะสามารถถูกปิดได้กี่ราย อดีตเจ้าหน้าที่ FBI ซาบาเลตากล่าวว่าการกู้ยานพาหนะขึ้นมาจากน้ำอาจจะช่วยให้พวกเขาปิดการสืบสวนได้